คิดถึงเบฟนะครับ
เธอเป็นมนุษย์ต่างดาวที่มาจากไหน เธอเป็นมนุษย์ต่างดาวจากดาวดวงใด
สวัสดีครับ พบกับผมเต้ KamiOshiSmile วันนี้เราก็จะมาทำตามที่ขอกันอีกแล้วนะครับ เจ็ด อันดับรุ่น สาม ที่คนดูเยอะที่สุดใน TikTok จะมีใครบ้างไปดูเลย อันดับที่ เจ็ด เจ้าเข็มยอดวิว เก้าจุดเก้า ล้านวิวนะฮะสำหรับอันดับ เจ็ด มาแบบไม่รู้ว่าทุกคนเซอร์ไพรส์กันหรือเปล่ากับเจ้าเข็มนะฮะใน TikTok เนี่ยก็จะมีคลิปแนวสไตล์น้องไลฟ์กับเพื่อนที่หอแล้วก็แบบมีความตลกน่ารักบ้าง แล้วก็มีแอบแบบว่าเออเวลาน้องไลฟ์ใช่ไหมก็จะมีแบบเออแอบห้องดำกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อนๆที่บางทีเพื่อนไลฟ์แล้วเจ้าเข็มไปแจมหรือเจ้าเข็มไลฟ์แล้วเพื่อนๆมาแจมอะไรเงี้ยก็แบบเออมีการ เออพูดตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าเออเป็นสีสันดีนะฮะสำหรับเจ้าเข็มแล้วก็ด้วยความที่ว่าเจ้าเข็มเนี่ยสูงขาวน่ารักอะไรอย่างเงี้ย เป็นสาวแว่นอะไรเงี้ยก็ทำให้คนนะตกกับน้องเจ้าเข็มนะที่เป็นสาวเด็กแว่นแต่น้องจะไม่ใส่ตอนที่แบบว่าออกงานนะก็จะแบบเออในไลฟ์ก็จะใส่อะไรเงี้ยเออคนก็จะชอบกันนะใครที่ชอบแนวนี้สามารถไปกดดูได้นะกับ แฮชแท็ก เจ้าเข็ม บี เอ็น เค สี่สิบแปด นะฮะ ไปอันดับต่อไปเลยดีกว่าอันดับที่หกก็คือ แพนเค้ก ยอดวิว สิบสามจุดหนึ่ง ล้านวิวนะฮะโอ้โหเรียกว่าพุ่งมาจากทิ้งห่างจากเจ้าเข็มมาถึงสองกว่าล้านนะสอง สอง สองกว่าล้านวิวนะฮะกับสาวเกมเมอร์สุดน่ารักกับไลฟ์สไตล์ที่มีความเป็นเกาหลีกึ่งญี่ปุ่นอันนี้สำหรับที่ผมมองนะก็คือแพนเค้กเนี่ยน่ารักอยู่แล้วอาจจะแบบน้องผมดูนะน้องอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยแต่แบบปล่อย damage กระจายนะเรียกว่าพูดน้อยต่อยหนักนั่นเองก็ว่าได้นะฮะใน TikTok เนี่ยคลิปก็จะเป็นแนวแบบ stream เกม Valorant นะฮะส่วนใหญ่ที่มาบ่อยๆเนี่ยซึ่งก็คือก็คือน้องเนี่ยมีความเก่งกาจในการเล่นเกมที่เก่งมากนะฮะก็คือผมเนี่ยเล่นเกมอยู่แล้วนะพอไปดูเอาเรื่องมากนะฮะฝีมือก็คือไปแข่ง pro player ได้เลยแล้วก็จะมีคลิปเต้นน่ารักน่ารักเยอะเหมือนกันนะใครที่ชอบแนวสาว stream เกมน่ารักน่ารักแบบแพนเค้กก็สามารถไปดูได้นะกับ แฮชแท็ก pancakebnk48 นะฮะก็ ไปอันดับต่อไปเลยดีกว่า อันดับที่ห้าก็คือ พีคนั่นเองโอ้โห มาแล้วฮะสำหรับน้องพีคยอดวิว สิบสี่จุดหก ล้านวิวนะฮะกับสาวนักครอสเพย์ประจำวง บี เอ็น เค สี่สิบแปด ก็คือใน TikTok เนี่ยคลิปที่เป็นที่นิยม มากๆจะเป็นแนวการแต่งคอสเพลย์ของน้องพีคเองเลยนะฮะซะส่วนใหญ่แล้วน้องก็เต้นตามเทรนด์ต่างๆของโซเชียลเยอะมากเรียกว่าน้องเนี่ยตามเทรนด์ของ TikTok ตลอดเวลาจริงๆนะฮะแล้วด้วยที่ความที่พีคเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบตลกเท่ๆน่ารักอย่างเงี้ยให้ดูเยอะเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์หรือไปโผล่ในไลฟ์อื่นอะไรเงี้ยก็ชอบพูดอะไรตลกๆหรือคำแปลกๆเออที่ดูแล้วเหมือนจะชวนห้องดำอีกแล้วนะฮะสำหรับรุ่นสามนะฮะก็ใครที่ชอบแนวคอสเพลย์น่ารักหลายสไตล์แล้วก็ชอบอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถไปกดดูแฮชแท็ก peakbnk48 ได้นะฮะไปอันดับต่อไปเลยดีกว่าอันดับที่สี่ก็คือน้องโมเน่นั่นเองอ่ะสำหรับน้องโมเน่ก็คือคนเซอร์ไพรส์กันแน่นอนนะกับยอดวิว สิบหกจุดเก้า ล้านวิวนะฮะซึ่งห่างจากพีคถึงล้านกว่าวิวเลยนะฮะกับน้องเล็กสุดในวงของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท กับความโก๊ะโก๊ะแบบเด็กๆแล้วน้องอะคือน้องมีความตลกไร้เดียงสาอยู่แล้วในตัวครับใครที่เห็นแล้วแบบเอ้ยน้องเนี่ยน่าเอ็นดูจังเลยอะไรอย่างเงี้ยถึงคลิปใน TikTok น้องจะไม่ได้ไร้เดียงสาก็อย่างที่ว่ามาเพราะว่าถ้าที่ผมไปเปิดคลิปมาเนี่ยคือโอ้โหเรือแรงมากของรุ่นสามคือเลื่อนเจอไปก็จะเจอเปเน่เปเน่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเรือ paeyah กับโมเน่นั่นเองนะฮะด้วยความที่น่ารักต่างวัยและหลายคนอาจจะชอบจิ้นเรื่องนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะและคลิปที่เจอกันอีกแนวก็คือการเต้น cover อะไรอย่างเงี้ยคือผมก็เพิ่งรู้ว่าเออน้องโมเน่เต้นเก่งเหมือนกันนะ ถ้าใครชอบแนวแบบ น้องอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถไปกดติดตามหรือดูแฮชแท็ก โมเน่ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ได้นะซึ่งเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากนะซึ่งผมก็ไม่เคยดูรุ่นสามซะเยอะอะไรเงี้ยก็เออแปลกใจว่าโมเน่มาอันดับนี้เลยก็เลยไปแวะดูเออน้องเต้นเก่งเหมือนกันนะไปอันดับต่อไปดีกว่าอันดับที่สาม ก็คือ คนที่ผมพูดไปเมื่อกี้เลยนะครับคู่จิ้นกันเรือเมื่อกี้ก็คือ paeyah นั่นเองกับยอดวิว สิบแปดจุดเก้า ล้านวิวนะฮะ กับน้องเปนี่ถือว่าไม่ธรรมดาครับเพราะว่าทิ้งห่างโมเน่ถึงสองล้านวิวเลยและด้วยความที่น้องเนี่ยน่ารักทัศนคติดีทำให้มีคนรักน้องอีกมากมายนะและอีกหนึ่งความสามารถเลยก็คือน้องเป็นคนที่เต้นเก่งมากลายเต้นก็คือสวยมากก็คือผมมาชอบไปดูน้องเต้นเพลงต่างๆแบบผมก็คิดว่าเออรุ่นสามอ่ะเป็นไงบ้าง พอแบบไปดูรุ่นสามแล้วก็มาเจอ น้อง paeyah เฮ้ย รุ่นสามแม่งมีสายเต้นแล้วว่ะอะไรอย่างเงี้ยอย่างรุ่นหนึ่งเนี่ยคือก็จะมีหลายคนใช่ไหมไม่ไม่ว่าจะเป็นปันเจนนิสตาหวานอะไรอย่างเงี้ยรุ่นสองก็จะเป็นมายูอะไรอย่างเงี้ย รุ่นสามเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเปนี่แหละครับที่ผมเห็นว่าเออเฮ้ยเก่งจริงว่ะอะไรเงี้ยแล้วนอกจากคลิปแนว TikTok ที่น้องคนดูเยอะจากการเต้นแล้วเนี่ย ก็มีการพูดไลฟ์ส่วนตัวน้องพูดคุยความตลกน่ารักของน้องเนี่ยอีกมากมายเลยนะฮะเช่นแบบนี้นะฮะ
เอรักลุงไหม เอาอะไรมารักก่อน เอาอะไรมารักก่อนนะ
นั่นแหละฮะ เอาอะไรมารักลุงเออเอาสิเอาอะไรมารักลุงเออก็ไปอันดับต่อไปเลยดีกว่านะครับเพื่ออ่าคลิปต่อไปเพื่อคลิปจะได้ไม่ปลิวนะอันดับที่สองแล้วนะครับอันดับที่สองก็คือน้องเฟรมนั่นเองเออสิบเก้าล้านวิวนะฮะกับคนแมนแมน cool ๆที่ใครมองเห็นแว็บแรกเลยก็นึกว่าน้องสาวปันนะฮะเออก็คือเพราะว่าหน้าเหมือนกันมากเฟรมเนี่ยที่มาอยู่อันดับสองเนี่ยก็ไม่แปลกนะฮะที่ ด้วยความที่เฟรมเนี่ยเป็นคนที่มีบุคลิกหลายสไตล์ไม่ว่าจะเป็นหล่อเท่น่ารักสวยอบอุ่นใจดีครบเครื่องในคนคนเดียวกันเลยนะฮะเหมือนกับว่าเหมือนกับพี่สาวเขาอ้าวไม่ใช่เหมือนปันนะฮะใน TikTok เนี่ยส่วนใหญ่ของน้องก็หลากหลายแนวมากไม่ว่าจะเป็นการพูดไลฟ์ตัวเองพูดแบบตลกตลกหรือจะเป็นแนวเต้นตามเทรนด์ต่างๆหรือแฟนคลับมักจะทำคลิปที่ที่เฟรมทำอะไรแล้วหล่อๆหลุดๆอะไรอย่างเงี้ยก็ซึ่งมันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยผมก็ชอบไปดูน้องเฟรมอะไรอย่างเงี้ยเออก็ใครใครที่ชอบใครที่ชอบชอบแนวแบบหล่อๆ cool ๆแบบนี้นะสาวหล่อๆอย่างเงี้ยสามารถไปกดติดตามหรือดูดูได้นะที่ hashtag famebnk48 ได้เลยนะครับไปอันดับที่หนึ่งกันเลยดีกว่าอันดับที่หนึ่งก็คือ น้องฮูปนะฮะ สิบเก้าจุดสอง ล้านวิวนะฮะห่างกับน้องเฟรมแค่ สองแสน วิวเองนะฮะก็สำหรับสาว drift รถผู้มาแรงแซงทางโค้งตามฉายาเขาเลยสำหรับน้องฮูปเนี่ยจะมาด้วยแบบสายสวยๆตลกแปลกๆอะไรเงี้ยอ้อนแฟนคลับและจุดหนึ่งที่น่ากลัวของน้องฮูปมากก็คือน้องฮูปเนี่ยเป็นคนที่จำแม่นมากใส่ใจแฟนคลับเก่งแล้วก็คลิปใน TikTok เนี่ยด้วยความที่น้องมีความเป็นตลกอยู่แล้วก็คือไม่ห่วงสวยเลยพูดกับแฟนคลับแบบอย่างโบ๊ะบะหรือจะการที่แฟนคลับบอกไอ้ตีลังกาให้หน่อยก็เออก็ตีลังกาให้เห็นเลยนะฮะซึ่งน้องไม่ห่วงสวยเลยนะครับกับความลุกน้องแล้วก็แสดงความตลกให้ทุกคนเห็นนะฮะหรือจะเป็นการแสดงความสามารถใน theater เนี่ยน้องจะโชว์ออกมาให้เห็นได้เยอะมากนะใครที่ อยากจะรู้จักน้องเพิ่มเติมหรืออยากดูอยากโดนน้องตกก็สามารถไปดูได้นะที่ hashtag hoopbnk forty-eight ได้นะครับผม ก็จบไปแล้วฮะกับเจ็ดอันดับคนดูเยอะที่สุดในรุ่นสามในแอป TikTok นะฮะถ้าอยากให้ทำคลิปอะไร ก็สามารถเม้นบอกใต้คลิปได้นะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆในการทำช่องต่อไปด้วยนะครับและเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย